นี่คือกล้วยด่างพี่น้อง ถ้าว่าไปก็เป็นกล้วยที่เขาคัดออก กล้วยบ่สมบูรณ์ กล้วยที่บ่มีพันธุกรรมคือกันกับกล้วยปกติ แต่ว่าช่วงหนึ่งมีการปั่นราคา เป็นของหายาก เป็นของแปลก จนปั่นราคาต้นหนึ่งมาเป็นหลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้านก็มี แต่ทุกมื้อนี้ซื้อขายกันหลักร้อยก็บ่มีคนซื้อ ลางเทื่อของที่เรามองว่าบ่มีคุณค่า แต่บางมื้อมันก็สิมีคุณค่าขึ้นมา บางมื้อบางช่วงก็มีคุณค่าขึ้นมาแบบปัจจุบันทันด่วน แต่ทุกอย่างมันก็บ่จีรัง ถึงเวลามันก็ราคามันก็ตก บ่เป็นราคา กลับมาสู่ขึ้นไปสูงสุดก็กลับขึ้นเข้ามาสู่สามัญ กลับมาสู่โลกความเป็นจริง ก็คือกันกับหลายหลายหลายอย่างในชีวิตของคนเราอะเนาะ บางอย่างบ่มีราคาแต่ก็มีค่า ถ้าเราบ่คิดหยังหลาย การปลูกต้นไม้ไว้ในบ้าน มันก็สร้างความชุ่มเย็นสดชื่น นี่คือคุณค่าของมัน แต่อาจสิบ่เป็นราคาก็ได้